สวัสดีครับ ผมนายจันทบาลอายุวัฒน์นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหนองสำโรงและที่ใกล้เคียง เนื่องจากในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้าตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาทำพิธีรำบวงสรวงศาลปู่ย่าโนนกกงิ้ว และศาลพระภูมิเจ้าที่ที่สำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง ส่วนในช่วงกลางวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานั้น จะมีการประกวดกระทงประดิษฐ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จนถึงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาสำหรับภาคค่ำมีการแสดงมหรสพมากมาย รวมถึงการประกวดหนูน้อยนางนพมาศและประกวดนางนพมาศการจัดงานประเพณีลอยกระทงดังกล่าวนั้น ทางเทศบาลเมืองหนองสำโรงนั้น หวังว่าจะได้รับความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองหนองสำโรงและผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน ทั้งนี้เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน หวังว่าพี่น้องในเขตเทศบาลเมืองหนองสำโรงและที่ใกล้เคียงดังกล่าวนั้น จะได้มาร่วมงานกันอย่างมีความสุข ทางผมขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง